ไอความเข้มข้นของอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยเราต้องรวมทุกอย่าง เพื่อที่จะให้เด็กเขาเตรียมตัว ไม่ว่าจะเป็นท่าทาง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกที่มันยาวนานหลายเพลงติดต่อกันเพื่อทดสอบแรงเขา มันต้องเข้มข้นขึ้นกว่าทุกๆ ครั้ง
รู้ไหม ว้าอีกแล้ว
เต้นต่อไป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 เต้นต่อ
เต้นต่อเต้นพี่ เต้นต่อ
เก็บ ไปตามไปเร็ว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  เร็ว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 
นับ
เฮ้ยร้องไห้เว้ยเฮ้ยเขาน้ำตาคลอแต่ไม่ถึงกับร้องไห้เฮ้ยบทเศร้าเว้ยวันนี้ ไม่ได้ต่อบทเศร้า
วันนี้มาแปลก
น้อยใจหรือเปล่าเพราะเราจะให้เขาเลิกทีหลังเพื่อนเรื่องการเต้นเสาเขาลงผิดเราให้เขาเต้นต่อแต่เพื่อนลงไปแล้ว เพื่อนทุกคนต้องมารอเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้เต้นเหงื่อออกดันเหงื่อออกตา
ออกมาเองครับ ไม่ได้บังคับมันครับ
ให้เขาได้พัฒนาแล้วก็ให้เขาได้นิ่ง
ตกเขาเยอะนะถีบไปข้างหลังเหมือนเดิมนะ
ไอ
อย่าโดดอยู่ที่อึ๊บ
อย่างว่าเขาเป็นเด็กเล็กแล้วก็
นับดังๆ
พยายามจะ บีบให้เขา นิ่งขึ้นให้เขาได้สนใจกับบทเรียนที่ครูกำลังสอนที่ครูกำลังพูดอยู่เป็นหลัก
เหงื่อมันออกทางตาครับ
โอ้ยสาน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 เจ้าองค์ไหนมา
สัปดาห์นี้นอกจากการฝึกซ้อมที่หนักหน่วง
ไหวไหว
ในระยะเวลาจำกัด สิ่งที่ผู้เข้าแข่งขันจะฝ่าฟันไปให้ได้ นั่นก็คือแรงกดดันจากบททดสอบที่ใช้ในการคัดเลือกตัวละครฝ่ายลิง โดยเฉพาะบทหนุมาน ซึ่งเป็นบทบาทที่พวกเขาต่างใฝ่ฝัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกเขาต้องชิงบทนี้มาให้ได้
ในการคัดเลือกหนุมานผมคิดว่าคู่แข่งสำคัญหลักๆก็อาจจะเป็นปัดเลยเพราะปัดเก่งมาก อีกคนนึงก็ลิปดาครับลิปดาผมรู้สึกว่าน้องพัฒนาตัวเองขึ้นทุกสัปดาห์เลยจริงๆครับผมรู้สึกว่าเขาดีขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเขาเก่งมาก
อ่ะ เนื้อหาบทเรียน รำใช้บทเพลงจีนขวัญอ่อน เพลงจีนขวัญอ่อนนั้นเป็นการอธิบายเหตุผลของหนุมาน ก็จึง ทูลเหตุผลอันนี้ในเพลงนี้ด้วยอาการที่ กล้ากลัวกลัว
ฉากจีนขวัญอ่อนต้องแบบ ทำกลัวๆหน่อยครับเดี๋ยวพระรามจะลงโทษครับ
ไปต่อไป ตีซ้าย
ตีซ้าย
มันสิเมื่อยขาครับเพราะมัน นั่งแล้วมันทิ้งน้ำหนักครับ
เอ้าเว้ยเว้ยเอาแล้ววิ่งลนลานเข้าไปใหญ่เลยถอยกรูดเลย
ก็ต้องกระโดดว่ายครับมันก็เมื่อยขาครับ
อันเตรียม
เงย เอ้า
วายุบุตร
มองดู
ก็จีน
ถ่ายน้ำหนัก
ให้ชัด
ขวัญอ่อนมันต้องสวยทุกท่าครับแล้วก็ต้องเป๊ะทุกท่าเพราะมันมีเวลาครับ
ไป
ทำท่าช้าๆมันคิดได้แล้วก็ทำท่าให้มันสวยได้ครับ
ทำไปนะครูไม่บอกอะไรแล้วนะ ทำเอง
ก็จริงๆแล้วทุกคนก็ทำได้ดีครับแต่ว่าที่น่ากลัวที่สุดก็น่าจะไตครับ ก็เขาก็ทำอารมณ์ กลัวได้ดีครับ
หนุมาน
บท ขวัญอ่อนผมก็กลัวพีคิวครับเพราะว่าเขาอาจจะแบบทำท่าได้ครับแบบอารมณ์สาวๆครับท่าแข็งแรงพีคิวเขาทำได้ครับ
Highlight สำคัญของโขนตอนนางลอยก็เป็นการแสดงที่รู้จักกันดีก็คือหนุมานจับนางเบญกายอันนี้ต้องใช้ทั้งพละกำลัง ลีลาท่าทาง ไหวพริบปฏิภาณและความสัมพันธ์ประสานสามัคคีกันกับ ผู้แสดงที่เป็นตัวนางเบญกายมาแล้วไปหนี
ก็คือต้องตีบท แล้วก็ทำท่าให้สวยงาม แล้วก็เวลาเหนื่อยก็ต้องย่อให้เต็มค่ะ
ยืดกระทบ
มือให้ชนมือให้แตกกันไว้
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็หาบุคคลที่จะเป็นกลางที่สุดโดยนำผู้แสดง stand-in ที่เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ย มาเป็นผู้แสดงกับนักเรียนของเราทั้ง6คน โดยให้เขาได้มีโอกาสซ้อมได้มีโอกาสที่ปรับท่าทางให้เข้ากันมากที่สุดเป็นบททดสอบที่2คือหนุมานจับนางเบญกาย อย่าลืมไม่ได้เอาแต่ท่านะ อารมณ์สีหน้า
ความยากของมันก็คือการที่เข้าคู่กับนาง
ให้พอดีกัน ก้าวพร้อมกันยกพร้อมกันอย่าไปยกขาก่อนนางให้มันลงพร้อมกัน
ถ้าเราทำท่าไม่พร้อมเขาก็อาจจะทำให้ ยากครับในการไปต่อ
จับนางมันไม่รู้ว่ามันจะโกรธหรือมันจะเศร้าหรือมันจะร้องไห้หรือมันจะรักมันมีหลายอารมณ์มากเลยครับจับนาง
กดเดอะขึ้นกดหนักขึ้น ยุบเก็บกระโดดกระโดดย่อลงไปนิ่ง
เนี่ยคือท่าหมดสภาพแล้วเนี่ย
ม้วน
เหมือนลูกวิ่งไล่แม่ <laughs> มันก็เหมือนจะจริง
ทีนึง
ยังไง
ผมอาจแบบจะตัวเล็กแล้วพี่เขาอาจจะตัวสูงหน่อยเลยแบบมันเหมือน ประมาณนั้นเหรอ
ส่วนบททดสอบที่3นั้นจะดูอีกบุคลิกหนึ่งของ ตัวหนุมาน คือ ตอนยกรบ ก็จะเป็นการรบระหว่างหนุมานกับทศกัณฐ์
ผมว่ามันเหนื่อยตอนที่เราเข้ารบนั่นแหละครับ ตอนอื่นก็ไม่มีอะไรมากเต้นออกมาก็ทำท่าให้สวยๆทำท่าให้แข็งแรงแต่พอเข้ารบจริงๆเราก็ต้องอยู่ในอารมณ์โกรธ
อย่าไว้อย่าไว้อย่านิ่ง
พัฒนาการของผมหลักๆก็ทำให้ เข้าใจตัวเองมากขึ้นครับว่าเราเป็นยังไงในเวลาที่แสดงในเวลาที่รำจริงๆก็เลยคิดว่าตัวเองมีพัฒนาการในเรื่องการทำให้ตัวเองเหนื่อยน้อยลง
ก็เข้มข้นกว่าอาทิตย์ก่อนอยู่ค่ะ อาทิตย์นี้รู้สึกมันเหนื่อยมากเลย
ไว้มองดูไม่มีนี่ก็ไม่มีเว้ยไม่มี
แข็งแรงขึ้นเยอะเลยเว้ย
แปลกใจ
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
เต็มวงแล้วนะย่ออย่างนั้นให้ชินนะ
แจม
ก็จะซ้อมเยอะๆพยายามทำท่าให้แข็งแรงแล้วก็ย่อให้เต็มเหลี่ยมแบบที่ครูบอกค่ะที่จริงเป็นตัวอะไรก็ได้แต่ก็อยากเป็นหนุมานเพราะว่าชอบหนุมาน
แม้การฝึกครั้งนี้จะเหนื่อยที่สุดกว่าที่ผ่านมาแต่ทีมโขนลิงทั้ง6คน ก็จะต้องตั้งใจฝึกซ้อมทั้ง3บททดสอบเพื่อชิงบทบาทที่ตัวเองมุ่งหวังเอาไว้ให้ได้
ผมอยากเป็นหนุมานเพราะว่า มันเป็นจุดประสงค์ของผมครับที่ผมจะเข้ามารายการนี้เพื่อพัฒนาตนเองสู้กับตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ขอให้ทุกคนเชื่อใจในตัวผมนะครับแล้วผมจะทำให้ดีและผมจะเป็นหนุมานให้ได้ครับ
อยากเป็นหนุมานในฉากจับนางครับจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ครับ
ผมอยากจะเป็นตอนขวัญอ่อนครับผมยังไม่เคยเล่นหนุมานตอนนั้นเลยครับมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ ผมอยากจะได้รับครับ
ผมรู้สึกว่าผมเล่นบทไหนก็ได้อยู่ที่คุณครูเลือกเลยมากกว่าผมรู้สึกว่าผมสามารถเต็มที่กับบททุกบทได้เลย
อ่ะให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกัน